สนับสนุนโดยประกันธุรกิจมั่นคงกสิกรไทยจากธนาคารกสิกรไทย กลต.อยากให้คนไทยลงทุนเพื่ออนาคต Nature เอช เอ็ม สาม Step เผยผิวหน้าดูกระจ่างใสด้วยพลังโสม ศูนย์บริการรถยนต์ บี Quick ยาว่านชักมดลูกผสมสมุนไพร เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม ฟิล์มกรองแสงไฮคูลเย็นไม่กลัวแดด โครงการ Toyota Dream Car Art Contest สองพันสิบสาม
ท่านผู้ชมครับช่วงสุดท้ายของรายการเจาะใจนะครับกับคอลัมนิสต์ของเราครับคุณสรกลอดุลยานนท์ครับสวัสดีครับพี่ตุ้ม
สวัสดีครับ
เดือนดีๆอย่างนี้พี่ต้องมีแบบว่าเรื่องดีๆหวานๆมาฝากเรานะฮะ
ครับเดือนแห่งความรักก็มี
ครับ
หนังสองเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ
อ่าโอเคโอเค
เรื่องแรก
ไม่ไม่ได้คุยเรื่องหนังนานแล้ว ดีครับผมชอบมากเลยครับ
ครับเรื่องแรกเป็นเรื่องที่ได้รางวัลออสการ์ชื่อเรื่องว่า A Beautiful Mind ที่รัสเซลโครเล่น
อ่า
อ่าเป็นหนังที่เกี่ยวกับเรื่องของนักคณิตศาสตร์
ครับ
ที่ได้รางวัลโนเบลผมผมชอบหลายฉากของเขาแต่ฉากนี้ผมประทับใจก็คือว่า
Football. Cluster of pigeons
ครับ
เวลาเราพูดนัก วิทยาศาสตร์เนี่ยมันมีลักษณะของสติเฟื่องนิดๆ
fighting over breadcrumbs.
อืม
คือเรื่องบางเรื่องที่มนุษย์ทำง่ายๆเขาก็ยากๆคือนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่คิดอะไรที่ผลลัพธ์เร็วๆครับเหมือนกับมีสูตรลัดมีอะไรพวกนี้อยู่เรื่อยๆ
คือมองอะไรเป็นสมการเพื่อหาผลลัพธ์ว่าได้ผลเป็นอย่างไร
ใช่ ใช่วันหนึ่งเข้าไปในในผับ
ครับ
แล้วก็ไปปิ๊งสาวคนหนึ่ง
ครับ
เวลาปิ๊งสาวปั๊บทุกคนก็จะมีกระบวนการแบบมนุษย์ธรรมดาขอเบอร์ไล่จีบอะไรเงี้ย
อืม
แต่เขารู้ว่าวัตถุประสงค์สุดท้ายแล้วทุกคนคือเขาเขาเขาอยากจีบสาวคนนี้ไปนอนด้วยอ่ะ
อ๋อเขาไปบ้านปลายเลย
มันไปเลย
สุดท้ายบ้านปลายคือคุณอยากมีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิงคนนั้นแหละ
แล้วภาษาที่เขาใช้ก็คือว่าไปสะกิดสาวแล้วว่าผม
ใช่ไหม อ๋อนี่คือเพิ่งรู้จักไปสะกิดผู้หญิงเลย
ครับแล้วก็บอกว่าผมอยากแลกเปลี่ยนของเหลวกับคุณ
ปึ้ง โอ้ย
เธอไปบ้านปลายเธอไปบ้านปลายเลยอ่ะนี่คือแบบเออหนังก็ดำเนินไปอย่างนี้แล้วก็บอกให้คนรู้ว่าคนคนนี้
โอ้ ย เป็นคนแบบถ้ามองในแง่ของสังคมทั่วไปเหมือนคนเพี้ยนอ่ะ
แบบ ครับ ใช่ครับแต่จริงๆเขาเป็นคนฉลาดมาก
อ่าฮะ อืม
แต่เขามีโรคโรคหนึ่งคือเป็นโรคจิตหลอนจิตหลอนก็คือเป็นสมมุติว่าเหตุการณ์นั้นไม่เกิดขึ้นเขานึกว่าเกิดขึ้นคนบางคนไม่มีอยู่จริงเขานึกว่ามีอยู่จริง
อืม อืม
แล้วก็เขาก็ต้องเข้าโรงพยาบาล
อืม
เข้าโรงพยาบาลแต่วันหนึ่งพอรักษาหายเสร็จ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ครับ
อันนี้มันเกี่ยวกับความรักความหวานยังไงตั้งแต่เล่ามามันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องของคนคนหนึ่ง <laughs> ที่เพี้ยนจากคนปกติแต่เป็นคนฉลาดนะไม่ได้โง่
ครับ มีตอนหนึ่งที่เขาพอรักษาหายเสร็จเขาได้รางวัลโนเบลพอขึ้นไปรับรางวัลเนี่ยเขาก็พูดว่าทั้งชีวิตเนี่ยเขาแก้สมการแก้คณิตศาสตร์มา
อ่า
The
มากมาย
ครับ
physical,
แต่เขาเพิ่งรู้ว่าสมการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิต
the metaphysical,
ครับ
คือสมการแห่งความรัก
the delusional.
ระหว่างที่เขาพูดเนี่ยตาเขาไปสบตาภรรยาเขา
อืม
ซึ่งดูแลเขาตลอดตอนที่เขาเป็นโรคจิตหลอน
อืม
โดยที่มีอยู่สิ่งเดียวที่ทำให้เธออยู่กับเขาได้ก็คืออันเดียวคือว่าเธอรักผู้ชายคนนี้ผมก็ต้องการบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครกำลังมีความรักอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะมันทุกข์มันอะไรต่างๆขอให้รู้ว่าเรากำลังอยู่ในสมการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตฉะนั้นอย่าแปลกใจเลยครับว่าเอ๊ะเราจะมีความทุกข์มีอะไรพวกนี้บ้าง
อืม ทำไมมันยากจังเลย
ใช่เพราะ
ทำไมมันเหนื่อยจังเลย
ครับ
ทั้งหมดเป็นเรื่องธรรมดาเพราะคุณกำลังอยู่กับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ที่สุด
ใช่ครับแล้วก็เรื่องที่สอง
เรื่องที่สองครับ
ก็เป็นเรื่องหนังเก่าครับเรื่อง At First Sight เป็นเรื่องเกี่ยวกับพระเอกเนี่ยเป็นคนตาบอดตั้งแต่อายุประมาณสักแปดขวบนะครับแล้วก็ทำอาชีพหมอนวดอยู่ในรีสอร์ทอะไรเงี้ย
ครับ
ก็วันหนึ่งนางเอกที่อกหักจากนิวยอร์กหน้าตาดีการงานดี
อืม อืม
ก็มาอยู่ที่เมืองเล็กๆแห่งนี้
ครับ
ก็เจอกับพระเอกเขาชอบพระเอกมากตรงที่พระเอกเป็นคนที่จิตใจดี
ครับ
มองโลกในแง่ดีแต่พอเพิ่งมารู้ว่าพระเอกเนี่ยตาบอด
ครับ
เขาก็เลยคิดผูกพันแล้วก็อยากพาพระเอกเนี่ยไปรักษาแล้วก็วันหนึ่งพอเขารักษาเสร็จแล้วพระเอกก็ตาดีขึ้น
ครับ
นะครับเขาก็พาพระเอกเนี่ยไปที่นิวยอร์ก คือระหว่างที่พระเอกตาบอดเนี่ยนางเอกจะเล่าเรื่องให้ฟังพระเอกก็จินตนาการในในในโลกความแห่งความมืดตลอดเวลาเขาอยากเห็นเส้นขอบฟ้านางเอกเคยเล่าว่าเส้นขอบฟ้ามันสวยยังไงบ้าง
อืม
พอไปที่นิวยอร์กปั๊บก็พระเอกก็ถามว่าเส้นขอบฟ้าอยู่ตรงไหน
ครับ
นางเอกก็บอกว่ามันไม่เห็นหรอกเพราะนิวยอร์กมันตึกเต็มไปหมดเลย
อ่าตึกมันบัง
มองเห็น ไม่เห็นเส้นขอบฟ้าหรอกผมชอบประโยคนี้มากเขาบอกว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไม่ใช่ไม่มีอยู่จริงไม่ใช่หรือคือแม้ว่าบอกว่าเส้นขอบฟ้าไม่มีหรอกพระเอกบอกไม่ใช่มันมีอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราไม่เห็นณเวลานี้เท่านั้นเอง
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวอันนี้เกี่ยวอะไรกับความรักยังไง
พอดีผมเคยได้ยินว่าความรักทำให้คนตาบอด
อ่าผมก็เคยได้ยิน
ครับก็เลยเอาเรื่องเล่าของคนตาบอดมาเล่าให้ฟังว่าถ้าคุณตาบอดอยู่เนี่ยขอให้ใช้มุมมองของคนตาบอดบ้าง
โอเค ก็คือลองคิดด้านแบบคนที่มองไม่เห็นเขาคิด
ครับ
อาจจะเป็นด้านที่ดีกว่าคนมองเห็นคิดก็ได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าคนเราเนี่ยเวลาเจอความรักมันต้องเจออกหักเจออะไรต่างมากมายเนี่ยผมนึกถึงหนังไอ้เรื่องแรกที่ผมเล่าเนี่ยครับจอห์นเนชซึ่งเป็นที่ที่เขาที่เขาเป็นโรคจิตหลอน
ครับ
วันหนึ่งที่เขารักษาหายเนี่ยเขาพูดถึงคำหนึ่งบอกว่า ความรู้สึกที่เห็นที่คนคนหนึ่งหายไปหรือสิ่งของหายไป มันไม่ทุกข์มันไม่เศร้ามันไม่เลวร้ายเท่ากับสิ่งที่เราคิดว่ามี แท้จริงมันไม่มี
อืม
เหมือนกับว่าคนที่เคยอกหักว่าเพราะว่าไม่ชอบเขาตลอดเวลาเลยชอบเขาเนี่ยรักเขาแต่รู้ว่าเขาไม่รักเราวันหนึ่งก็อกหักมา
อืม
มันไม่ทุกข์เท่ากับว่าคิดว่าเขารักเราตลอดเวลา แต่แท้จริงเขาไม่ได้รักเรา ความรู้สึกมันจะเลวร้ายมาก
อืม อ
อืมื
ม
แต่ในขณะเดียวกันผมก็อยากจะบอกว่าให้มุมมองแบบคนตาบอดบ้างคนบางคนนะครับมีความรักแล้วก็พออกหักแล้วก็เป็นภาพจำทั้งชีวิตว่าความรักมันไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกก็อยากให้คิดกับพระเอกในเรื่อง At First Sight บ้างว่าจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่าเราไม่เคยเจอ รักแท้ที่เราคิดหามองไม่เห็นนี่แหละไม่เคยเจอหรือประสบการณ์เราแย่ๆแท้จริงมันมีนะ
เรามองไม่เห็น
อยากให้มีความหวังและศรัทธาในความรัก
เข้าใจแล้ว
ครับ
พอเข้าใจแล้วรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
<laughs> ครับ
คืออย่างนี้นะท่านผู้ชมครับผมรู้สึกเหมือนกับว่า ตอนนี้สมมุติคุณไม่ได้ขึ้นไปอยู่บนยอดตึกสูงสุดเนี่ยหรืออยู่บนยอดภูเขาเนี่ยคุณไม่มีทางมองเห็นเส้นขอบฟ้า
ครับ อืม
ผมมองผมนั่งตรงนี้ผมมองหาเส้นขอบฟ้าก็ไม่เห็นโดนอะไรบังหมดเต็มไปหมดเลย
ครับ
แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาผมอกหักผมก็คิดว่าชีวิตนี้มันไม่มีใครรักจริงหรอก
อืม
ไอ้ความรักที่มีความสุขมันไม่มีอยู่จริงในโลก
ครับ
เพราะฉันไม่เคยเห็น
อืม
คุณกำลังโดนตึกบังอยู่แค่นั้นเอง วันหนึ่งคุณก็จะได้เห็น
นี่เป็น
เพราะมันมีอยู่จริง
นี่เป็นมุมมองแบบสถาปนิกอย่างแท้จริง <laughs> ใช่ผมชอบมากใช่ครับจริงๆ
ถือว่าพี่กำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ป่ะ
จริงจริงผมใช่ครับเพราะ
มันจงเชื่อว่าจงเชื่อและจงศรัทธาว่ามันมีอยู่จริงเรายังมองไม่เห็นแค่นั้นเองวันหนึ่งมันก็จะได้เห็นเองแหละ
ใช่ครับ
เออสักอายุแปดสิบกว่าโอ้ยเห็น
ก็จะพบรักแท้
ก็ไม่เป็นไรไงแต่มันมีอยู่จริงแน่ๆ
<laughs> ครับ ใช่ครับ
พอเรารู้มันมันมีอยู่จริงปั๊บเราจะใจชื้นขึ้นมาเยอะเลย
อืม
แล้วก็จะไม่ตัดสินใจอะไรไม่ดีหรือคิดอะไรสั้นๆ
ครับ
เพราะเรายังศรัทธาในความรักอยู่นี่คือสิ่งที่พี่ตุ้มกำลังจะบอกในเดือนแห่งความรัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ้าวเรื่องความรักเข้าใจผ่านพ้นไปนะฮะขอเรื่องของขวัญบ้างครับปลายปีที่แล้วบอกว่า <laughs> เรามีของขวัญปีใหม่ตอนนี้มันมาเดือนหนึ่งแล้วของพี่ตุ้มยังไงครับ
ครับ ก็วันนั้นมันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่ทำมาพิเศษนะครับชื่อคำถามบอกทิศคำตอบบอกทาง
ใช่ ครับ
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยใครสนใจอยากได้หนังสือเล่มนี้
ครับ
ให้ไปผมตั้งคำถามว่าคำถามแห่งชีวิตของคุณคืออะไร
อืม
แล้วเข้าใน Facebook ของเจาะใจ
ครับ
นะครับแล้วก็มีคนเข้ามาประมาณห้าร้อยกว่าคำถามนะครับ
โอ้ขอบพระคุณทุกท่านนะที่ร่วมสนุกกับเรา
ขอบพระคุณมากเลยครับ ครับ
ฮะ
ก็ได้คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีนะครับก็จากยี่สิบสองคำถามที่โดนใจที่สุดครับ
ครับ รวมแล้วก็จะมียี่สิบสองคนที่ตั้งคำถามมาโดนใจพี่ตุ้ม
ครับ ครับ
จะมีท่านผู้ชมยี่สิบสองท่านที่ได้รับรางวัลเป็นหนังสือนะครับก็ขอขอบคุณพี่ตุ้มสรกลมากครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
หวังว่า น้ำทุกหยดที่คอลัมนิสต์ของเราพยายามเติมใส่แก้วให้กับท่านผู้ชมแล้วผมก็พลอยได้รับอานิสงส์ในการเติมน้ำต่างๆเหล่านั้นไปด้วยทำให้ความรู้สึกดีขึ้นความรู้เพิ่มพูนขึ้นและมองโลกอย่างใกล้เคียงความจริงและมีความหวังมีอนาคตที่ดีกว่ารอเราอยู่เสมอขอให้เป็นเช่นนั้นนะครับสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับ